ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่ป้าน้าอานะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับที่ติดตามทั้งลาวสตาร์แล้วก็ ฮานอยนะครับลาวพัฒนาเออคลิปต่อไปก็จะเป็นลาวพัฒนาวันนี้ลาวสตาร์เอามาก่อนเลยนะครับนะลาวสตาร์ก่อนอื่นก็ ประชาสัมพันธ์ <laughs> เออนะครับสำหรับใครที่ตามรัฐบาลไทยนะอย่าลืมนะตามรัฐบาลไทย ผมมีลงให้ที่ช่องสูตรลับนำโชคเออ เดี๋ยวแปะลิงก์ ช่องไว้ให้นะใครที่ยังไม่ได้ติดตามหรือใครเพิ่งมาใหม่นะส่วน เอฟ ซี เก่าก็คงจะได้ติดตามกันเรียบร้อยแล้วสำหรับ ช่องสูตรลับนำโชคของผมนะครับนะเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ตรงข้างบนนะครับก็คือจะอยู่ที่ข้างบน บนคอมเมนต์นะครับบนคอมเมนต์ผมจะปักหมุดไว้ให้นะผมปักหมุดไว้ให้ปักหมุดลิงก์ช่องสูตรลับนำโชคอ่ะ อ่าใช่ในคอมเมนต์นะครับก็ไล่ดูเอานะครับปักหมุดไว้ให้ก็จะเป็นคอมเมนต์แรกเลยนะที่จะขึ้น สำหรับรัฐบาลไทยเนาะวันนี้ก็ลงชุดสรุปทั้งบนอ่าบนก็เป็นชุดนี้นะครับ นี่เต็มแม็กเลยรอบที่แล้วเข้านะครับบนหกสี่สองนะครับเข้าตัวโต๊ดส่วนล่างรอบที่แล้วเข้า สองตัวล่างหนึ่งเก้านะครับก็เป็นชุดเด่นนะครับสามชุดหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้าเข้าหนึ่งเก้าครับเก้าหนึ่ง อันนี้ก็เป็นชุดล่างนะครับแล้วก็มีธกส เออธกสออมสินนะออมสินก็เข้านะครับออมสินรอบที่แล้วนี่ เข้าธกสก็เข้าโอเคแสดงว่าเข้าหมด <laughs> นี่ ออมสินน่าจะสี่เก้านะล่าสุดส่วนธกสก่อนนู้นก็น่าจะสี่สามกับมันมันออกห้าแปดอะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะผมคือรู้สึกว่าจะเด่นนะเข้าบนล่างแล้วก็เข้าตัวเจาะ สี่สามด้วย ออมสินนี่ล่าสุดน่าจะสี่เก้าแล้วก็เข้าเด่นห้า ห้าแปดหรือเปล่ามั้งหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้ผมผมจำลืมมันลืมคือ ไอตัวธกสนี่มันจะนาน <laughs> มันจะเป็นเดือนเลยนะก็คืออ่ามันจะออกทุกวันที่สิบหกนะไม่ใช่สิบห้าวันออกเนี่ย ออมสิน ก็มีลงให้เรียบร้อยนะครับไปตามได้นะครับสุดล้ำนำโชคเออใครอยาก ลุ้นรัฐบาลไทยก็ประมาณนี้มีทั้งออมสินธกสให้นะ ไปกันสำหรับ ลาวสตาร์ของเราวันนี้นะครับเมื่อวานลาวสตาร์เป็นยังไงครับ ลาวสตาร์เมื่อวานโอเค ออกเก้าสี่สี่สามหนึ่งครับ เก้าสี่ อุ้ยในตัววิน ตัววินไม่มานะ ไม่ได้ใส่เก้าไว้ให้นะครับแต่ว่าตัวเจาะมี ออกไปที่ เก้าสี่สี่สามหนึ่งนะครับ ก็เข้าตัวนี้นะครับเด่นสี่ แล้วก็ตัวกลับสี่เก้าครับ เมื่อวานก็ค่อนข้างที่จะเน้นสี่เพราะว่าห้าผมจับแค่ห้าสอง ห้าหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้าครับ มาที่ตัวนี้ อ่ะ เปิดหัวลาวสตาร์มาดีครับ <laughs> วันก่อนนี่พลาดตรงที่ไม่จับเก้าศูนย์ให้แต่ว่ามาเด่นคู่เลยเนาะเก้ากับศูนย์ ส่วนฮานอยนะครับเมื่อวันเฉพาะกิจออกไปที่สองเจ็ดล่างแล้วก็สามห้าบนนะครับ สองเจ็ด เข้าเด่นครับ กาชาตินะครับกาชาติเมื่อวานออกหกเจ็ดล่างครับอุ้ยเข้าคู่เลยแล้วก็เจ็ดเก้าหกบนอุ้ย กาชาติสวยมากผมให้ดาวไหมเนี่ยกาชาติเอาคู่นี้ออกเลยนะครับแล้วก็ออกบนด้วยนะเจ็ดหกเอาเก้ามาเสียบ นี่หกเจ็ดเจาะไว้อยู่นะครับกาชาติ มานะครับกาชาติผม อ่าผมให้ดาว กากับพัดอยู่แล้วนะครับ นะหกเจ็ด ตรงๆเลยแล้วก็ข้างบนเจ็ดเก้าหกอูสวยสวยมากเลยไม่ได้เจาะแบบสามตัวไว้ให้นะเกิดจับหก เก้าหกเจ็ดไว้ใน สวยเลย <laughs> พัฒนาออกแปดแปดกับหกห้าครับเอ้าพัฒนา ดูพัฒนาเขาทำครับ ทำยังไง นี่ไงคู่นี้เลย <laughs> อุ้ยเสียดายหกห้าไม่ได้จับให้แต่เข้าเด่น นะพัฒนา โอ้อีกแล้วกาชาติเข้าคู่นี้พี่น้องมาดีมากเลยเกินพัฒนาเข้าห้าหก โอ้โหเมื่อวานนี้สามรอบนี้ครับใครดีสายเหนื่อย สวยสุดยอดครับกิจ กา เข้าเด่นคู่พัดเด่นคู่ เออนี่เข้าตัวเจาะ นี่ นะพัดนี่ก็คู่เลยให้ดาวด้วยโอเคเลย เอ่อไป วี ไอ พี วี ไอ พี เมื่อวานออก สามสามเบิ้ลล่ะ แล้วก็สามหนึ่งสาม หลุดครับ วี ไอ พี หลุดอ่าหลุด พิเศษล่ะ พิเศษออกห้าสี่โอ้โหเข้าเด่นห้า เข้าเจาะครับห้าสี่นี่มาแล้วห้าสี่ ข้างบนสองหนึ่งเก้านะเข้าแค่ ห้าสี่นะครับตรงๆ ปกติตามระเบียบครับเมื่อวาน <laughs> เข้าหลุดเข้าหลุดเมื่อวานออกสองศูนย์กับ สามห้าห้านะครับโอ้โหเอาสามมาอยู่หลักร้อยนะครับ หลุดนะครับ <laughs> วันก่อนเจาะเข้าแปดศูนย์เมื่อวานออกสามห้าห้าเบิ้ล เออแล้วก็สองศูนย์ล่างอืมเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> โอเคตามนี้นะครับก็จะเข้าลาวสตาร์เข้าพิตัวเจาะนะครับมาดีแล้วก็โห สายเนี้ยสามรอบนี่มาดีเหลือเกินนะครับ นะตรงเนี้ย เจาะเข้า ตลอดนะครับ อ่ะมาตามของวันนี้ครับ วันนี้ลาวสตาร์ ดูลาวสตาร์ก่อน เจาะเข้าไหมสูตรกำลังเดินดี ลาวสตาร์วันนี้นะครับ สี่ห้าครับ ตัวเจาะนะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด ชุดเด่นนะครับ สามตัวเนาะก็ สองห้าเจ็ด เจ็ดสี่สองนะครับสองตัวให้ เอาวินวินวันนี้จะมาไหมวิน วินมอเตอร์ไซค์ วินห้าตัวชอบอะไร สี่ห้าสอง เจ็ด หนึ่งครับ ชุดเด่นนะครับ สี่สองครับ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าเจ็ดครับ สี่เจ็ดครับตามนี้ อ่ะ วันนี้มีลุ้นสามตัวแตกนะครับ <laughs> ลาวสตาร์ เอ่อ ไปฮานอยนะครับฮานอยสามรอบนี้จะทำแฮตทริกเข้า เด่นทั้งสามรอบได้ไหมอีกอีกไหมอีกสักวันไหม อืม นะช่องของผมนี้จะเจาะ เจาะรอบนะไม่ได้เอาแบบ จับ เอ่อบางช่องเขาจะทำเป็นรวมนะเมื่อก่อนผมก็ทำรวมนะก็คือจะเจาะ รวมแต่ผมนี่จะแยกหน่อยให้เลยนะครับก็คือแยกรอบให้นะครับถ้าใครชอบชื่นชอบก็มาได้นะ นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เฉพาะกิจนะวันนี้เขาจะเด่นที่ เก้าศูนย์ครับ เออนี่เจาะรอบให้เลย นะครับ จะได้ไม่ต้อง รวมกัน กาชาดนะครับก็จะเด่นไปที่ สี่ห้าอุ้ยมาพี่น้องอีกหรือเปล่า พัฒนานะครับจะเด่นที่ แปดเก้าครับโอ้โหตัวเลขสวยงามครับ เอ่อตัวเจาะนะครับ เจาะให้นะครับ อืม สี่ หก สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าก็ระวังสี่ห้าด้วยนะครับ นะอันนี้จะเจาะรวมทั้งเน้นที่กา พัดมีกิจนิดนึงนะมีเก้าติดมานะครับนี่ ไหมเก้าอันนี้สี่ห้า เก้าแปดไม่ได้จับให้นะก็เน้นที่เก้า สี่เก้าห้าเก้า ห้าเจ็ดสี่เจ็ด สามตัวไหมสามตัวให้ชุดนี้เม็ดเม็ดเดียวนะอุ้ยมันเดี๋ยวต้องเพิ่มพื้นที่แล้วนะครับ สี่ ห้าเจ็ดครับ เน้นกาหน่อย <laughs> เน้นกาชาติหน่อยสองดาวหนึ่งหนึ่งสี่ห้าเจ็ดครับ มาตามนี้เม็ดเดียวตัวเล็กนะขยายเอา นี้มาดู วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี วันนี้เด่นที่ สองสาม สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สามห้าสามหก สามเจ็ดสามตัวนะครับ เก้าสองหก ชุดเด่นนะสองเก้าสองหก สองเก้าสองหก สามหก ตามนี้ครับ พิเศษ วันนี้พิเศษเขาจะเด่นที่ตัวไหน พิเศษวันนี้เด่นที่ เก้าศูนย์นะครับก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ เก้าเจ็ด เมื่อวานเจาะหกชุดเข้าบอกแล้วพิเศษนี่วันนั้นเจาะแปดชุดไม่เข้านะครับถ้าเจาะน้อยเออเจ็ดชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเจ็ดชุดนี้จะเข้าดีนะครับเจ็ดถึงหก ห้ามเจาะเกินนี้ครับพิเศษ เป็นมันคลำมันคลำไหม <laughs> เจาะเกิดเจาะแปดชุดบวกเขา แต่ถ้าเจาะหกชุดเจ็ดชุดเข้าครับพิเศษ อ่าสามตัวนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองครับ ฮานอยพี่เอ่อฮานอยปกตินะครับปกติวันนี้เด่นที่ เข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเนี่ย <laughs> อืม ปกตินะครับ ปกตินี่ผีเข้าผีออกลูกผีลูกคนนะช่วงนี้ <laughs> เออ อ่ะ ปกติเด่นที่ หนึ่งสองครับ อย่าบอกว่ามาหนึ่งสองนะ <laughs> เอา หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่อ้าว หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสาม สองสี่ สองแปดครับ สามตัวนะครับ หนึ่ง สองแปด ชุดเด่นเนาะก็จะเด่นที่หนึ่งแปด หนึ่งสองพี่น้องชอบมานะวันไหนไม่จับให้จะชอบมานะ หนึ่งสี่ครับ แล้วก็ สองสี่ครับสองแปดครับเออหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดนะครับอ่ะวันนี้ก็ ขอให้ปังกันทุกคนนะครับเนาะใคร ที่ลุ้นสตาร์ลาวสตาร์กับฮานอยเปิดหัวก่อนนะครับอุ้ยลาวสตาร์ก็จะพร้อมกับรัฐบาลไทยนะใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับไม่มี ไม่มีอารมณ์ที่จะไปลุ้นลาวสตาร์เลย <laughs> รางวัลที่หนึ่งกำลังจะออกนะครับลุ้นว่าจะถูกลอตเตอรี่ไหมนะครับเอออ่ะ ลุ้นกันนะครับชุดนี้ โชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่วันนี้ใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับก็ เนาะขอให้ดวงโชคลาภเปิดนะครับอืม ขอให้ดวงโชคลาภเปิด รับโชคกันทั่วหน้านะครับวันนี้โชคดีทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็ ทุกแนวทางรวมทั้งลาวพัฒนาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ